สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะฮะก็อยู่กับผมโจ๊บ StepPLAY นะฮะวันนี้เนี่ยก็มาอยู่ในเทปที่3นะครับกับช่วงของ 7K มโนนะครับข่าวลือนะฮะก็จะมาวิเคราะห์เรื่องราวปริศนาต่างๆที่ทางเกมเซิร์ฟเวอร์เกาหลีเนี่ยนะครับได้ปล่อยออกมานะฮะอ่ะวันนี้เราก็จะมาดูกันที่ นี่เลยครับ ดังที่เห็นนะครับตามชื่อคลิปนี้นะฮะว่าเธอคนนี้ได้ใช่หนึ่งใน Seven Knights คนใหม่หรือเปล่านะครับคนที่7นะฮะคนใหม่นั่นเองนะครับซึ่งจะมาแทนที่ของเดลโลนะฮะ เอาละครับมาเข้ากันที่เรื่องแรกกันก่อนนะครับ เมื่อวันที่3มีนาคมที่ผ่านมานะครับซึ่งอัปเดตของเซิร์ฟเกาหลีเนี่ยเขาได้นำไอ้เจ้า costume ใหม่นะครับเป็น6 Seven Knights ไอ้ costume เหมือนกับเป็น costume แบบ Limited Edition เลยครับซึ่งเปิดขายจำกัดแล้วก็จะไม่มีทางเปิดขายอีกแน่นอนครับซึ่งก็จนกว่าจะครบวาระพิเศษถึงจะเอาออกมาอะไรเงี้ยฮะประมาณนั้นซึ่งไอ้ชุดพวกนี้ก็จะเป็นความ rare มหาศาลนะครับเป็นชุดเลเวล4แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์ต่างๆที่อาวุธด้วยครับแล้วก็เมื่อโจมตีเนี่ยก็จะมี เอฟเฟกต์แบบยังไงแบบประกายแสงครับฟุ้งฟังฟุ้งฟังอะไรอย่างนี้ประมาณนี้นะก็เขาได้ปล่อยออกมาหมด6ตัวนะครับซึ่งหลายคนก็สงสัยกันมากเลยว่าเอ้ยแล้วเดลโลนไปไหนเดลโลนไปไหนนะครับซึ่งเดลโลนเนี่ยหลังจากที่เขา awake เนี่ยเขาก็ไม่ได้สังกัดอยู่ในกลุ่มของ Seven Knights นะครับซึ่งเขาอยู่ใน Dark Knight นะครับเอาจริงๆเนี่ยเดลโลนเนี่ยครับ เขาประมาณว่าไม่ได้เป็น Seven Knights แต่แรกนะครับซึ่งจะเรียกว่าตำแหน่งเนี้ยคือตำแหน่งที่เป็นการยกย่องนะฮะประมาณว่าเป็นการยกย่องกันเองว่าเดลโลนเนี่ยคือ หนึ่งใน Seven Knights นะครับก็คือเขามีความเก่งกาจอะไรมานี่มีพลังมหาศาลอะไรอย่างนี้และปกครองดินแดนด้วยอะไรอย่างนี้นะครับก็เลยยกย่องกันขึ้นมาประมาณนั้นละกันโอเค ก็ตอนเนี้ยมีทั้งหมด6ตัวนะครับแต่ว่ารูปปกที่ทาง Cafe Never ได้ปล่อยออกมานะครับมันมีเหมือนกับปริศนาเงาๆอะไรสักอย่างบนหลังของสไปซ์นะครับข้างหลังสไปซ์ฮะซึ่งถ้าเพื่อนๆเห็นเนี่ยก็จะดูดังคลิปนี้เลยครับดูดังรูปเลยครับปึ๊บเห็นปะหลังโลโก้ Seven Knights จะมีเหมือนเงาอะไรสักอย่างนะฮะแต่หลายคนเนี่ย ก็บอกกันมาแล้วเฮ้ยพี่มันเงาอะไรอ่ะผมสงสัยมากเลยแต่ผมมามองแล้วมองดูนะเว้ยคือแบบ เฮ้ยเงาแค่นี้เหรอ <laughs> จริงๆมันอาจจะเป็นเงาเอฟเฟกต์พวก อะไรข้างหลังต่างๆนานาไม่ใช่เหมือนไม่ใช่เงาคนนะฮะเอาง่ายๆคือมันดูเหมือนไม่ใช่เงาคนอ่ะ มันดูแบบเหมือนกับ อะไรสักอย่างอ่ะเป็นอาวุธหรือเปล่า คือลักษณะของมันคือจะเป็นเอวก็ไม่ใช่ใช่ไหมเป็นขาเป็นแขนก็ดูแปลกๆปะโอเคอ่ะต่อจากนั้นเนี่ยอันนี้คือจบไปแล้วครับ นี่คือ costume นะฮะซึ่งต่อไปนี้เราก็จะมาเข้าเรื่องที่2กันนะฮะมาดูกันที่เรื่องที่2นะฮะ เมื่อเช้าวันที่6มีนาคมนะครับก็มีน้องคนนึงนะครับที่ชื่อว่าชื่อเฟซเขาหวัดดีงับนะฮะเขาได้ส่งเจ้ารูปนี้นะครับมาให้ผมดูนะฮะแล้วก็ได้เขียนข้อความบอกว่าเอ้ยพี่มันใช่ตัวใหม่หรือเปล่าครับนั่นอะไรเงี้ยครับผมก็ดูว่าเอ้ย เฮ้ยรูปปกนี้แบบว่ามันใหม่นะมันไม่เคยเจอไม่เคยเห็นที่ไหนนะครับก็เลยคุยกับน้องว่างนิดหน่อยนะฮะก็หลายๆอย่างนะครับผมก็ถามน้องว่าได้มาจากไหนนะครับก็น้องเขาบอกว่าเขาแคปมาจากทางYouTube Channel ของ Official นะของ Official เกาหลีนะฮะก็น้องเขาบอกว่า พอดีผมเข้าไปดูแล้วมันแบบว่าไงอ่ะ ไปเจอปกนี้พอดีผมเขาก็ตกใจนะเฮ้ยอะไรผมเข้าผิดหรือเปล่าวะทำไมปกติมันเป็นรูปไอรีนใช่ไหมแล้วเขาแคปเก็บไว้ครับแล้วเขาทีนี้พอเขากด refresh นะครับ มันก็เหมือนเปลี่ยนปกเป็นรูปไอรีนเรียบร้อยแล้วนะฮะก็คือเหมือนกับว่าทาง Official เนี่ยเขาเปลี่ยน ปกนะฮะคือแบบว่าเหมือนกับจะออกมาโชว์ให้ดูนะครับแต่ว่าเหมือนกับ เฮ้ยมันยังไม่พร้อมนะมันยังแบบยังไม่ spoil ตอนนี้ทางต้นสังกัดอาจจะบอกว่ายังไม่ต้องอะไรเงี้ยอะไรก็ได้นะ <laughs> ก็เลยเปลี่ยนรูปไอรีนเหมือนเดิมนะครับก็ดังรูปที่ผมโชว์ขึ้นมาให้เห็นเนี่ยฮะนะครับก็ตอนนี้ปัจจุบันกลายเป็นรูปไอรีนเรียบร้อยแล้วครับ โอเคนะครับแต่ว่าตอนนี้เราจะมาโฟกัสกันที่จุดๆนี้ก่อน ไอ้เจ้ารูปใหม่รูปปกที่เขาโผล่ออกมาเผยออกมาให้เห็นเนี่ยครับแวบๆเนี่ยครับซึ่งผมบอกตรงว่า มันแบบน้อยคนที่ได้เห็นมากเลยนะแต่ว่าผมก็ยังไม่ได้ปักใจเชื่ออะไร 100% นะครับว่านี่คือปกของ Official แน่ๆหรือเปล่านะฮะ ประมาณนั้นแต่จากที่ดูเนี่ยผมคิดว่ามันก็น่าจะใช่แหละจะ fan art เหรอก็ ไม่รู้เหมือนกันสินะ คือมันก็หลายๆอย่างมันดูแบบลงตัวกันไปหน่อยนะฮะ ใช่ไหม แล้วเป็นแถมเป็นชุดของชุดคอสใหม่ด้วยนะครับ ก็จากที่เราเห็นเนี่ยคือเรเชลยังอยู่นะฮะดังรูปนะครับนี่ก็คือทางขวาสุดนะฮะก็คือเรเชลต่อมาก็เป็นคริสนะฮะ นี่ครับเหมือนจะถืออาวุธอะไรสักอย่างปักคอของเรเชลอยู่นะครับ แบบมองแบบอย่ามายุ่งรูดี้นะเว้ยอะไรเงี้ย <laughs> อะไรประมาณนี้แล้วก็ไอรีนตามอยู่ข้างหลังนะฮะแล้วก็ข้างหน้านี้ก็เป็นเจฟนะครับผมถัดต่อไปก็จะเป็นสไปซ์นะครับขวานนี่คือแบบว่า ใหญ่กว่าหัวมากแล้วก็นี่ก็เป็นรูดี้นะครับถัดจากรูดี้เนี่ยเป็นใครนะฮะจากคลิปที่แล้วเนี่ยที่เราเคยคุยกันในเทปที่2นะฮะแล้วก็เทปแรกนะครับเทปแรกเนี่ยจะพูดคุยกันถึงเรื่องของ รหัสลับโค้ดลับที่ดวงตาของไอรีนนะครับว่า มันแกะออกมาเนี่ยมันได้คำว่าอะไรบ้างก็คือแกะออกมาแล้วได้คำว่า Seven Knights New Join Group นะฮะก็คือแบบว่า ตัวละคร1 Seven Knights คนใหม่จะเข้ามาจอยในกลุ่มอะไรอย่างนี้นะฮะประมาณนี้ นะครับอันนี้คือปริศนาที่จบไปแล้วนะครับโอเคมาเทปที่2นะฮะเทปที่2ที่ผมเคยพูดเอาไว้ก็คือเรื่องของไอการ์ดใหม่ๆนะฮะที่มันอยู่ ใน codex นะครับในสมุดรวมฮีโร่นะครับซึ่งก็มีข้างๆไอรีนเนี่ยตอน awake เนี่ยมีใบหนึ่งโผล่ขึ้นมาปรากฏเข้าไปแล้วจะเป็นนาฬิกาทรายนะฮะซึ่งใครไม่ดูเนี่ยลองย้อนไปดูในเทปที่2และเทปที่1ได้นะครับ ซึ่งไอเจ้าไฟล์ของไอเจ้าตัวนาฬิกาทรายเนี่ยชื่อไฟล์ที่ทาง Official เขาตั้งเอาไว้เนี่ยมันชื่อว่าวานิซ่า Weapon นะฮะซึ่งก็ถ้าจะแปลกันก็คืออาวุธของวานิซ่าหรือเปล่า <laughs> นะครับถ้าวานิซ่าเนี่ยคือชื่อคนจริงๆนะครับผมคิดว่าก็ชื่อผู้หญิงเลย คนนี้ ผมว่าคิดว่าน่าจะใช่นะ เป็นไปได้ใช่ไหม แล้วก็ ไอรีนที่ว่าไอรีนทำหวือหวานี่ผมคิดว่า อาจจะเพราะว่าเป็นญาติกันนางหรือเปล่าเพราะว่า มันหลายๆอย่างมันเหมือนกับมันโยงมาที่ไอรีนนะฮะเข้าใจปะ หนึ่งเลยดวงตากระพริบดวงตาของไอรีนน่ะก็เป็นไอรีน สอง ไอคอนไอรีนเปลี่ยนไปเป็นแบบหวือหวาแบบเหมือนกับตกใจฮะก็เป็นไอรีน แล้วก็การ์ตูนนะฮะการ์ตูน comic ที่ทาง Official ได้ปล่อยออกมา2ตอนแล้วตอนนี้ตอน3ใกล้มาแล้วแหละประมาณไม่น่าเกินมันพฤหัสเนี่ยฮะ ก็เป็นไอรีนกับเรเชลนะครับซึ่งถ้าตอน3ออกมาเนี่ยผมคิดว่าอาจจะแบบมีจุดที่ peak ก็คือเรเชลกับไอรีนหักกันแต่จะมีตัวละครใหม่นะฮะซึ่งจะเข้ามาจอยนะครับซึ่งเข้ามาแบบว่ามาเผือกด้วยในเนื้อเรื่อง <laughs> ประมาณนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ไอ้เจ้า ใบหน้าแล้วก็ผมสีผมแล้วก็ชุดเนี่ยคือตัวละครตัวเนี้ย มันประมาณว่ามันเป็นเหมือนเป็น costume มันเป็นเซต costume ของ costume ใหม่ฮะคือถ้าเกิดเป็นตัวละครใหม่ จริงๆ ก็คงจะเป็นชุดแบบนี้เลยหรือเปล่าหรือว่านี่จะมี costume แถมมาด้วยแต่ถ้าเกิดถ้าทำตามที่ผมคิดนะผมคิดว่านางพร้อม awake ใช่ไหมชุดก็คงจะเป็น prop แบบเนี้ยฮะคงจะเป็นชุดแบบมานี้เลยฮะจริงๆหัวรูดี้มันบังนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตในไอคอนของนางดีๆเนี่ย มันจะเหมือนกับมีอะไรแหลมๆอ่ะ เหมือนเป็นหูแมวอ่ะ ใช่ไหม เหมือนเป็นหูแมว <laughs> ใช่ เหมือนเลยโอเคนะครับก็ผมคิดว่านี่เป็นของ Official แหละถ้าเกิดให้ผมคิดว่าอันนี้คือรูปจริงหรือไม่จริงนะฮะผมคิดว่าจริงนะ เพราะหลายอย่างมันดูลงตัวเกินไปนะครับแล้วก็ใบหน้าแฟนถ้าเกิดคนจะวาด fan art เหรอ ผมคิดว่ามันก็ ต้องมีแพร่ออกมาเยอะแยะแล้วดิถ้าตอนนี้ใช่ป่ะคือข่าวมันก็ต้องหลุดออกมาให้เห็นกันแล้วว่าเอ้ยมีคนวาด fan art แบบจังหวะอย่างนี้นะครับตอนนี้คือเหมือนกับตอนนี้มันไม่มีข่าวไหนที่ไหนหลุดออกมาเลยครับคือเหมือนกับตอนนี้ผมได้เป็นแบบเจ้าแรกที่รู้นะครับซึ่งก็ต้องขอบคุณน้องเขามากเลย <laughs> โอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็คงต้องขอจบเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับถ้ามีความคิดเห็นอย่างไรอะไรแบบอย่างนี้ก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้นะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับทุกคนบ๊ายบาย
ดูแล้วอย่าลืมแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะคะ